เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา แรงงานต่างด้าวสัญชาติลาวกลุ่มแรกที่จะเข้ามาทำงานกับนายจ้างในประเทศตาม เอ็ม โอ ยู จำนวน สองร้อยสามสิบหก คน ได้เดินทางเข้าประเทศไทย โดยผ่านด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง จังหวัดหนองคาย ซึ่งขณะนี้จังหวัดหนองคาย มีนายจ้างยื่นความต้องการแรงงานต่างด้าวไว้จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน ส่วนในระดับประเทศมีนายจ้างยื่นความต้องการแรงงานต่างด้าวไว้กว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คน
ในในส่วนของจังหวัดหนองคายเนี่ยนายจ้างยื่นความต้องการไว้หนึ่งร้อยหกสิบห้าคน
ครับ
ตอนนี้ได้รับอนุญาตเข้ามาแล้วเนี่ยสี่คนนะฮะอันนี้เป็นภาพรวมของหนองคายนะครับ
ครับผม ครับผม
ในส่วนของประเทศเนี่ย นายจ้างมีความต้องการประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คน เข้ามาทางหนองคายเนี่ยสัญชาติลาวเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย คนโดยประมาณนะฮะครับ
อืมครับ
เมื่อทางราชการเปิดโอกาสให้ใช้แรงงานต่างด้าวอย่างถูกกฎหมายแล้ว นายจ้างก็ควรใช้แรงงานต่างด้าวอย่างถูกกฎหมาย โดยสามารถยื่นขอนำเข้าแรงงานต่างด้าวได้ ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกแห่งได้ทั่วประเทศ เพราะหากตรวจพบมีการลักลอบใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายแล้ว จะมีความผิดทั้งนายจ้างและแรงงานต่างด้าว
การใช้เมื่อมีโอกาสทางราชการเปิดโอกาสให้ใช้อย่างถูกกฎหมายแล้วนี่แล้วก็ไม่สามารถที่จะจ้างได้เนี่ยแล้วแอบลักลอบทำงานเนี่ย กฎหมายก็กำหนดความผิดของนายจ้างไว้และต่างด้าวไว้ฮะโดยนายจ้างเนี่ยหากตรวจพบการกระทำความความผิดว่ามีการใช้แรงงานต่างด้าวอย่างผิดกฎหมายเนี่ยนายจ้างมีโทษปรับ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน ต่อจ้างคนต่างด้าวหนึ่งคนนะครับ
ครับผม
และหากตรวจพบอีกว่ายังกระทำผิดซ้ำเนี่ยก็จะมีโทษจำคุกแล้วก็ห้ามจ้างแรงงานต่างด้าวเป็นเวลาสามปีนะฮะครับ
ครับผม
ในส่วนของแรงงานต่างด้าวเองเนี่ยหากเข้ามาทำงานโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายผิดกฎหมายลักลอบเข้าเมืองเนี่ยก็มีโทษปรับ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น
ครับ
บาทนะฮะ อ่าแล้วก็จะต้องถูกส่งกลับและห้ามเข้ามาทำงานอีกภายในระยะเวลาสองปีนะฮะครับ
ครับผม
การใช้แรงงานต่างด้าวอย่างถูกกฎหมาย นอกจากจะไม่มีความผิดแล้ว ยังถือเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม โดยคำนึงถึงความปลอดภัยด้านสุขภาพของคนในประเทศ คือลดความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อีกด้วย ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน